สวัสดีจ้า มื้อนี้บรรยากาศดี น้ำหมอกแดดกำลังออก ยายไหวเริ่มมาหาสวนบักอึน้อยอีกแล้ว มายามมันเบิ่งอีก กับอ้อยว่าขึ้นเร็วส่ำใดแล้วน้อ ว่าซั่น ก้อยว่า คิดเบิ่งอาทิตย์เดียว ยายไหวมาเบิ่งแล้ว โอ้ย อ้อยหั้นจั่งแม่นขึ้นเร็ว ต้นงามต้นใหญ่ สมัยอันผู้ใดหน่อมันมุกปานหยังพี่น้อง หญ้า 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 สมัยอันแม่ปลูกหั้น มันหน่อบ่มุกปานนี้ แล้วก็บ่ขึ้นเร็วปานนี้ อันนี้ลำต้นมันนี่ เนี่ย ลำต้นมันพุ้นน่ะ เหง้ามันสิใหญ่ไปเลยเนี่ยดิ เหง้ามันนี่ใหญ่ไปตาเพีย ตาเพีย เหง้าแต่ละอันนะ แม่เลือดสะอ่อนเนี่ย พุ้นน่ะ หน่อมันมุกนะดิ มันนี่เหง้าใหญ่ไปตาพีละ ใบมันหั้น อีกอง อีกองอันแนมลงกองใบตากๆ นะ ลูกว่าพันธุ์ขอนแก่นว่าซั่น อันสาแม่ปลูกตะกี้หั้น มีแต่พันธุ์เอฟ อันลำแดงๆ หั้นก็ มันทั้งงาม มันยาว มันจ่อยยาวละ อันพันธุ์เอฟหั้นมันเลี้ยงลูกดี สมัยตะเกีย อู่ทองหั้นบ่เลี้ยงลูกดี สาแม่ปลูกตะกี้นะ มันทั้งหนัก อู่ทองนะ อันพันธุ์เอฟนี่มันอีลำจ่อยลำยาวไป อู่ทองหั้นมันอีลำอ้วนลำมุกเหง้าไปจั่งซี้ นี่ลูกว่าพันธุ์ขอนแก่นเนี่ยว่าซั่น โอ้ มันเริ่มมีพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ตัวสมัยแม่หั้นเริ่มปลูกแต่อ้อยเอฟว่ามันเลี้ยงลูกดีแล้วกะปลูกหีบนะ อันแข็งดี อันยายไหวเอาไปบิดเฮ็ดน้ำอ้อยก่อนหั้นก็ ตัดมื้อละพวงละพวง มาตัดมื้อนี้ มื้อหน้าไปหีบ ไปบิดเอาน้ำมันนะ พวงหนึ่งหั้นได้สี่หม้อพุ้นนะพี่น้อง น้ำมันนะ หม้อกระทะใหญ่ๆ อะซะ แล้วก็ปวดขาลุกขึ้นก่อน ยายไหวว่าให้ฟังเนี่ย ไปเห็นอ้อยลูกแล้วงามพุ้นนะ โอ้ย เลี้ยงลูกดีพุ้นนะ พุ้นนะ หน่อมันนะ สะออน บัดนี้คันอันอ้อยเอฟยายไหวหั้นมันเป็นลำสีแดงๆ แต่มันสูง สูงแต่มันทั้งบ่อ้วน หรือว่าเป็นนำตาดินยายไหว มันบ่ได้ปุ๋ยหลายบุ แต่กี้โบราณเนาะ ใส่ปุ๋ยรองพื้นรอบเดียวละหั้น กะว่ามันขึ้นละหั้นค่อยไปไถกลบหั้นก็ ปุ๋ยกะเพิ่นกะโหยเอาเด้ พายใส่คุแล้วกะโหยไป บ่มีเครื่องทุ่นแรง แล้วก็ โอ้ย มันหลายแล้ว มันหลายแล้วส่ำเนี่ย พุ้นละหว่านไปนะ บัดนี้คันหีบหั้น ยามเฮาตัดเข้าโรงงานบ่ทันหั้น เพิ่นละว่าหีบแปรสภาพเป็นน้ำอ้อยก้อนนะ โอ้ย อยากให้เห็นสมัยยายไหวหีบตะกี้เด้ ตั้งแต่ยังหนุ่มยังบ่ทันแก่นะ โรยเลี้ยงลูกนะ ป้อนข้าวบิด ข้าวบิด แล้วบัดนี้ได้น้ำมันแล้วหั้นเฮาเอาไปต้ม ไปต้มแล้วหั้นพวงหนึ่งอีได้สี่หม้อพอแล้วนะ บัดนี้ส่วนขึ้น ส่วนขึ้น ต้มน้ำหั้นให้มันแห้งจนเป็นก้อนนะพี่น้อง สมัยตะกี้คันผู้เคยก็เพิ่นอีฮู้จักดอก คิดว่าต้มน้ำให้เป็นตอน เพิ่นว่าโบราณตะกี้ น้ำอ้อยนะ เคี่ยวไปเคี่ยวไปแล้วเป็นก้อนแล้วหั้น คันเฮามักเฮ็ดใส่กะทิหั้น ขูดบักพร้าวไว้ ถั่วดินไว้ว่าซะ แล้วเพิ่นกะว่ามันอีแห้งขึ้นดีๆ เอากระโจมออกแล้วหั้น เอาเครื่องใส่ละ บเบบบเบบ แล้วเพิ่นก็ไปหยอด เพิ่นลองนะ ตักเอาน้ำอ้อยเฮ็ดเป็นหาง หยอดใส่น้ำแล้ว โอ้ย มันแข็งแล้วสิ เพิ่นก็ปรุงแล้วบัดนั้นนะ ส่วนมาใส่หม้อที่รองไว้ต่างหาก แล้วก็คลุกคลุกคลุก คนๆ มันเย็นจักหน่อย แล้วเพิ่นก็ตักใส่กระป๋อไม้ไผ่สมัยตะกี้ <laughs> ใส่อันไม้ไผ่น้อย ไม้สังไผ่ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นปอกเป็นปอก เพิ่นฮ้อนปอกดอก แล้วเดี๋ยวนี้เขาหั้งมีพิมพ์ มีพิมพ์ แล้วเขาก็เทราด แล้วเขาก็กวดโลด แล้วมันแห้ง แล้วเขาก็ได้เป็นก้อน ที่อันเพิ่นเฮ็ดขายหั้นนะ ที่น้ำอ้อยก้อนยาวๆ จ่อยๆ นะล่ะ แล้วแต่พิมพ์ ผู้ใดเฮ็ดพิมพ์เลิกพิมพ์ตื้นนะ มันมีหลายพิมพ์ คันบางดินเป็นบางที่เด้พี่น้อง คันถืกแท้น้ำอ้อยงามนะ โอ้ย ไปต้มนี่หั้น มันนี่เหลืองอุยหุย มันนี่เหลืองสีงามนะ เป็นน้ำดิน บางดินบางแปลงหั้นต้มบ่เป็นตอน แม่นต้มปานใดกะอย่า มันนี่เป็นตังเมนะ เพิ่นว่ามันตังเม ผู้เฒ่าโบราณว่านะ อันต้มอ้อย โอ้ย น้ำอ้อยมึงเป็นตังเมแล้ว ดินหม่องนั้นหั้นไปตัดยามใดก็เป็น คันตอนใดมันได้เป็น ล็อกมันได้เป็นนะ คันล็อกใดจังซี่หั้น คันถืกแท้เฮาไปตัด โอ้ย หม่องนี้งามว่าซั่น น้ำอ้อยก็แห้งง่าย ยามเฮาเท เฮาคลุก เฮาหยังเทเป็นก้อนนะล่ะ อันยายไหวเคยเฮ็ดเบิดสมัยตะกี้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ตัดอ้อยไปหีบ แล้วกะลางเทื่อหั้นมันถืกหลายกะแปรสภาพเอา เฮ็ดแบบโบราณเฮา แล้วเฮาบิดนี่ เปลือกอ้อยเฮานะบิดนะ ไปดังไฟลุกได้อีก อันมันแดดเดียวแล้วนะ เฮาเอาไปตากแล้วหั้น เฮาเอาฟืนโคนหั้นเป็นแม่มัน เป็นแม่เลี้ยงไว้นะ บัดนี้เฮาเอากาบอ้อยที่เฮาหีบนะ ซุกใส่เลย โอ้ย วาบวาบ มันลุกดีนะ แล้วก็แห้งเร็ว แม่เลิศ โอ้ย สมัยตะกี้หั้งแนวเฮ็ดบ่เป็น บ่มีไผถ่ายรูปถ่ายหยังไว้ให้เห็น ให้ลูกเต้าได้เห็นโบราณนั่นก็ เดี๋ยวนี้มีแต่เขาอันบิดน้ำอ้อยขายสดซื่อๆ แม่ไปเห็น อันนั้นมันเครื่องน้อย ของแม่นี่มันเป็นเครื่องบักใหญ่เลย ผู้หนึ่งอยู่ส่วนหนึ่ง ผู้หนึ่งอยู่ส่วนหนึ่ง แล้วหั้นเอาเข้าเป็นลำไปเลย แล้วมันก็เครื่องรถไถนาเดินตามเนี่ย มันจะดึงเป็นสายพาน แล้วก็ผู้ท่าฮับๆ อยู่พุ้น แล้วน้ำมันนี่เป็นฮางออก เป็นฮางออกตรง แล้วก็เต็ม แล้วก็เอาอันใดตรงใหม่หั้นล่ะ หั้นล่ะ เครื่องทุ่นแรง สมัยแม่หั้นได้เฮ็ดเบิด ลูกก็แม่อีประสบการณ์ มันรู้ว่าอ้อยเอฟ อ้อยพันธุ์นั้นพันธุ์นี้ แต่พันธุ์ขอนแก่นนี่หั้นกะแม่บ่เคย นี่ล่ะ จะว่าลูกเอามาเบิ่งแล้ว แม่เลยสะออน สะออนพุ้นล่ะ มันดำ มันดำ มันงาม มันมุก มันต้นใหญ่ แม่บอกลูกหั้น ถ้าหม่องใดดินงามนะลูก มันสิใบกอง ดำๆ ตากๆ ถ้าหม่องใดมันดินบ่งามหั้น มันสิเป็นอันใบซองๆ บอกลูกนะ มันนี่บ่ใบตาก คันเวลาให้ปุ๋ยหั้นกะ หม่องใดบ่งามหั้น เฮาก็ใส่ อ้าวหลาย อันเว้าพื้นคันเฮาพอมีทุนมีฮอนนะลูก บัดนี้คันหม่องใดมันงาม มันดินงามเฮาอยู่แล้วหั้น บ่เปลืองปุ๋ยลูก คันดินเฮางามอยู่แล้วนะ นี่ล่ะถึงว่าดินมันบ่คือกัน บางดินมันก็เป็นตังเม บางดินมันก็เป็นน้ำอ้อยต้มนะ มันนี่งามงาม โอ้ย ต้มนี่หั้นไปบิดตั้งแต่ตี 4 เพราะว่าเฮ็ดแต่เช้า แต่เช้ามันค่อยบ่เมื่อย 6 โมงหรือโมงหนึ่งนี้เรียบร้อยแล้วนะ เอามาต้มแล้วนะ ได้สี่หม้อจ้ะ สี่หม้อใหญ่ๆ จั่งซี้ เพิ่นนี่เฮ็ดเป็นฮาง แล้วก็เอาไฟนี่หั้นดังทางพุ้นนะ มันอีฮ้อนมาเบิด